คุณพรรณงามสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณธัญมัย
ค่ะวันนี้ตรวจสอบราคาทองคำกันหน่อยนะคะหยุดบ้านเราหยุดไป1วันนะคะปรากฏราคาทองคำร่วงลงเรื่อยๆเลยนะคะมีโอกาสจะลงไปมากกว่านี้ไหมคะเพราะว่าตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญของสหรัฐก็ยังมีประกาศออกมาอยู่นะคะ
ค่ะก็มองว่าถ้าหลุดบริเวณ 1,162 ถึง 1,160 เนี่ย
ค่ะ
จะหลุดไป ถึงใกล้ๆ 1,150 ได้นะคะแล้วก็จะมี สัญญาณ bearish มากขึ้นก็คือ
ค่ะ
1,162 เนี่ยเป็นโลเดิมนะคะถ้าหากว่าหลุดโลเดิมเนี่ยก็มีแนวโน้มจะลงต่อได้ถึงใกล้ๆ 1,150 นะคะแต่ว่าวันนี้ก็มีแนวรับที่บริเวณ
ค่ะ
1,162 แล้วก็ 1,155 นะคะส่วนแนวต้านที่บริเวณ 1,175 แล้วก็ 1,180 เราก็แนะนำว่าถ้ามีการดิดตัวขึ้นก็ให้ trading short นะคะ
ค่ะ
โดย ประเด็นเรื่องกรีซนี่ก็คงยังไม่มีอะไรนะคะจนกว่าจะถึงวันอาทิตย์นะคะก็คือรอผลการลงประชามติก่อนนะคะแต่ว่า ในตอนนี้ก็คือปัจจัยที่กดดันราคาทองคำเป็นเรื่องของค่าเงินดอลลาร์ที่
ค่ะ
แข็งค่าขึ้นมานะคะจากตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ออกมาดีกว่าคาดนะคะอย่างเมื่อคืนนี้ก็มีตัวเลขการจ้างงานของ ADP นะคะที่ออกมาดีกว่าคาด แต่ว่าวันนี้ก็จะมีตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรอีกนะคะที่เราต้องติดตามถ้าหากว่าออกมาดีอีกครั้งหนึ่งนะคะก็ยิ่งทำให้ดอลลาร์แข็งค่าแล้วก็เป็นปัจจัยที่กดดันราคาทองคำต่อไปอะค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะแสดงว่าใครที่เปิด short ไว้ก่อนหน้านี้ก็คือ let profit run ได้ต่อเลยถูกไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะและสำหรับใครที่เปิด long ไว้ก่อนหน้านี้นะคะแสดงว่าในช่วงของสัปดาห์หน้าไปจนถึงเรื่องกรีซก็น่าจะยังกดดันราคาทองคำหรือว่ากรีซนี่ตัดสินได้หรือยังคะว่าจะออกมาในทิศทางไหน
ในเรื่องของกรีซนี่ก็คือต้องรอผลการลงประชามติค่ะของประชาชนกรีซเพราะว่าประเด็นนี้ก็มีความสำคัญมากถ้าหากว่าไม่รับ
ต้องรอผล ค่ะ ค่ะ
ข้อมาตรการรัดเข็มขัดของกลุ่มเจ้าหนี้เนี่ยก็เท่ากับว่ากรีซจะต้องออกจากยูโรโซนเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้ารับมาตรการของกลุ่มเจ้าหนี้นะคะก็คือ ราคาทองคำไม่น่าจะกระทบมากแล้วเพราะว่ามันรับข่าวมามากแล้วนะคะ
อ๋อคือไม่ว่าผลจะออกมาในรูปแบบไหนทองคำก็ไม่น่าจะเหวี่ยงตัวมากหรอคะ
ค่ะก็คือมองว่าถ้า ในกรณีที่ ไม่รับนะคะ
ค่ะค่ะ
ไม่รับเนี่ย ก็คือ ตรงนี้เรายังไม่แน่ใจว่าจะมีผลกระทบยังไงนะคะแต่ว่าถ้าหากว่ารับมาตรการรัดเข็มขัดเนี่ยก็คือ
ไม่ ค่ะ
ก็คืออันนี้จะไม่ค่อยมีผลกระทบมากนักนะคะแต่
ค่ะเพราะก็อาจจะได้เงินกู้ต่อ
ถ้าไม่รับเนี่ยก็คือไม่แน่ใจว่าผลจะออกมายังไงก็คือมันก็มีความเสี่ยงทั้งทางด้านบวกแล้วก็ด้านลบค่ะ
ค่ะ ค่ะแสดงว่านักลงทุนถ้าเกิดถือครองทองคำรับความเสี่ยงไม่ได้มากกรอบที่ให้มาวันนี้คือกรอบสำหรับวันนี้หรือเปล่าคะเป็นรอบเลี้ยงวัน
สำหรับวันนี้ค่ะกรอบสำหรับวันนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ติดตามดูด้วยว่าถ้าหลุด 1,160 หรือว่า 1,162 เนี่ยมีโอกาสร่วงลงไปถึง
ค่ะ
1,150 ได้จะเป็น bearish มากขึ้นค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะไปต่อกันที่ตลาดหุ้นไทยกันหน่อยนะคะตอนนี้ตลาด Set 50 Futures นะคะก็เปิดมาแล้วด้วยนะคะหุ้นไทยก็เป็นขาลงเหมือนกันนะคะวันนี้โดนถล่มโดยกลุ่มแบงก์เลยช่วงบ่ายนี่ มามองยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับ ในตัวของเฉพาะซีรีส์ U นะคะ SET50 ซีรีส์
ค่ะ
U 15เนี่ยก็คือลงไม่มากเท่ากับตัว SET50 นะคะก็คือซีรีส์ U เนี่ยมี discount น้อยลงนะคะก็มองแนวต้านที่978แล้วก็983นะคะแนวรับที่966แล้วก็963นะคะแล้วก็ให้
ค่ะ
trading ในกรอบแนวรับแนวต้านแต่ถ้าลงมา แนวรับนี่ก็อาจจะซื้อ เล่น rebound ได้นะคะ
ค่ะค่ะได้ค่ะบ่ายวันนี้ขอบคุณคุณพรรณงามมากค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ดูจากการประเมินภาพทองคำแล้วนะคะยังน่าจะเป็นขาลงต่อนะคะเพราะว่าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐกดดันต่อเนื่องนะคะในช่วงปลายสัปดาห์จะมีหลากหลายตัวเลขแจ้งออกมาด้วยนะคะทำให้แนวรับของทองคำเลื่อนลงไปอีกแล้วค่ะไปอยู่ที่ 1,160 เหรียญต่อทริออนซ์นะคะแล้วถ้าหลุด 1160 ไปมีโอกาสไปต่อที่ 1150 ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนักลงทุนที่อยากจะเข้ามาเก็งกำไรในทองคำแนะนำเป็นฝั่งขา short มากกว่าค่ะ ขณะที่ตัวของ S50 Series U นะคะวันนี้กรอบอยู่ที่ 966 ถึง 978 นะคะก็เป็นการ trading ในกรอบนะคะถ้าเกิดว่าย่อไปถึงแนวรับนะคะมีโอกาสลุ้น rebound ค่ะเปิดสถานะ long ที่บริเวณ 966 จุดได้ค่ะ